การที่เจ้าของบัญชีที่รับจ้างเปิดบัญชีให้แก่บุคคลอื่น หรือยินยอมให้เพื่อน หรือบุคคลอื่นใช้บัญชีและใช้บัตร ATM ของตน ไม่ว่าจะกล่าวอ้างว่ามีบุคคลอื่น ซึ่งเป็นชายแปลกหน้ามาขอใช้บัญชีและบัตร ATM ของตนเอง ถือว่าเป็นเรื่องที่อยู่ในความรู้เห็นของผู้เจ้าของบัญชีเพียงฝ่ายเดียว แต่การที่ยินยอมให้ชายแปลกหน้าใช้บัญชีและบัตร ATM ของตน โดยตนเองได้พูดคุยกับชายแปลกหน้าไม่นานรวมเวลาแล้วไม่เกิน 2 นาที นับว่าเป็นเรื่องผิดปกติของวิญญูชนทั่วไปอย่างยิ่ง เพราะเลขที่บัญชีเงินฝาก และรหัสบัตร ATM ถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องปกปิด ไม่มีบุคคลใดจะยอมเปิดเผยให้บุคคลอื่นทราบ โดยง่ายเฉพาะอย่างยิ่งกับคนแปลกหน้าที่ไม่รู้จักกันมาก่อนยิ่ง ต้องระมัดระวังมากเป็นพิเศษ การที่เจ้าของบัญชีหลงเชื่อชายแปลกหน้าทันทีทันใด ที่คนแปลกหน้ามาขอความช่วยเหลือจึงเป็นเรื่องที่ขาดเหตุและผล หากเจ้าของบัญชีใช้ความระมัดระวังเพียงเล็กน้อยย่อมทราบได้ว่าการกระทำของชายแปลกหน้าเป็นเรื่องที่ผิดปกติอย่างมาก และท้ายสุดคนร้ายนั้นได้เงินให้ค่าตอบแทนเป็นจำนวน 2,000 บาท ให้แก่เจ้าของบัญชีแสดงให้เห็นว่า เป็นพฤติการในการกระทำของเจ้าของบัญชีเชื่อว่าเจ้าของบัญชีได้ร่วมมือกับคนร้ายเพื่อค่าตอบแทนดังกล่าว อย่างไรก็ตามเมื่อข้อเท็จจริงไม่ปรากฏว่าเจ้าของบัญชีได้ร่วมกับคนร้ายในการหลอกลวงฉ้อโกงผู้เสียหาย และไม่ปรากฏว่าเจ้าของบัญชีได้ร่วมกับคนร้ายในการเบิกถอนเงินจากบัญชีของตนเอง เพียงแต่ให้คนร้ายถอนเงินที่ได้รับโอนเงินจากผู้เสียหาย เข้าบัญชีฝากของตนเองก่อนจากนั้นคนร้ายจึงใช้บัตร ATM เจ้าของบัญชีในการถอนเงินจากบัญชีที่เปิดรับจ้างอีกชั้นหนึ่ง การใช้บัตร ATM ของเจ้าของบัญชีไม่ใช่เป็นกรณีที่เจ้าของบัญชีที่รับจ้างเป็นผู้กระทำยังไม่พอฟังว่าเป็นการแบ่งหน้าที่การทำดังนั้น การที่เจ้าของบัญชียอมให้คนร้ายใช้บัญชีและบัตร ATM ของตน เพื่อประโยชน์ในการหลอกลวงรับโอนและถอนเงินของผู้เสียหายไปนั้น จึงเป็นการช่วยเหลือหรือให้ความสะดวก ในการที่ผู้อื่นกระทำความผิดมิใช่เป็นการกระทำในลักษณะตัวการที่ร่วมกระทำความผิดด้วยกัน เจ้าของบัญชีที่รับจ้างเปิดบัญชี จึงมีความผิดฐานเป็นผู้สนับสนุนกระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 86 และการที่เจ้าของบัญชีที่รับจ้างเปิดบัญชี สนับสนุนให้คนร้ายทำการหลอกลวงเอาเงิน และรับโอนของผู้เสียหาย ไปโดยใช้บัตร ATM ของเจ้าของบัญชีจนเป็นผลสำเร็จถือเป็นภัยต่อสุจริตชนทั่วไป ที่ต้องได้รับความเสียหายจากการกระทำของมิจฉาชีพ จึงถือว่าเป็นภัยร้ายแรงต่อสังคม ดังนั้นแม้เจ้าของบัญชีจะชดใช้เงินทั้งหมดคืนให้แก่ผู้เสียหายจนเป็นที่พอใจ ก็ยังไม่เพียงพอแก่การปราณีที่ศาลฎีกาจะรอการลงโทษ ให้แก่เจ้าของบัญชีได้คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 15630/2553 ชมรมปรึกษาคดีฟรีทั่วประเทศ โดยทีมทนายความ ชปท ให้คำปรึกษาดุจญาติมิตรไม่คิดค่าใช้จ่าย โทรศัพท์ปรึกษาเท่านั้น 0892142456 0837395555 0655312999 หากชอบช่วยกดไลค์ หากใช่ ให้กดแชร์ หาก you care ต้องกดติดตาม ขอบคุณครับ